สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับหนึ่ง onedaytrip นะครับทริปนี้นะครับเราจะไปกันที่อำเภอนครชัยศรีนะครับ เราจะไป ตลาดท่านากันนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ว่าตลาดท่านามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ
Okay.
ขออนุญาตขับรถสักครู่นะครับ เอาละครับผม ตอนนี้เราก็ได้ที่จอดรถแล้วนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราเดินไปชมตลาดท่านากันนะครับผมว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ นี่นะครับตลาดจะอยู่ตรงนี้ครับผม เป็นอาคารไม้ สไตล์แบบ โบราณโบราณนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ คนเยอะทีเดียวนะครับ ไปครับ ตลาดท่านานะครับ จะตั้งอยู่ที่อำเภอนครชัยศรีนะครับจังหวัดนครปฐมนะครับ ตลาดจะอยู่ติดกับริมน้ำเลยนะครับผม คนเยอะทีเดียวนะครับวันอาทิตย์ดูคึกคักมากเลยนะครับผม ไปครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมในตลาดกันนะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ พอเข้ามาในตลาดก็เจอส้มโอเลยนะครับ นครปฐมนะครับขึ้นชื่อนะครับเรื่องส้มโอนะครับ อันนี้ฝักบัวนะครับ ข้าวหมากด้วยครับ นี่ครับนครปฐมนะครับอำเภอนครชัยศรีนะครับขึ้นชื่อเลยครับเรื่องส้มโอนะครับ อันนี้เขาจะเรียกว่าแฮกึนนะครับ นี่ครับ แฮกึนกุ้งแม่น้ำนะครับ น่าจะเหมือน ห้อยจ้อนะครับ ทางด้านนี้จะเป็นขนมนะครับขนมของฝากนะครับ ทางด้านนี้จะเป็นห่อหมกปิ้งนะครับ แล้วก็มีข้าวเหนียวปิ้งด้วยนะครับ ข้าวเหนียวปิ้งนะครับจะมีสี่หน้านะครับ ทางด้านนี้เป็นห่อหมกนะครับ คุณแม่กำลังห่อสดๆเลยนะครับ ทางด้านนี้จะเป็นน้ำตาลนะครับ น้ำตาลโตนดนะครับ อันนี้จะเป็นของฝากต่างๆนะครับ ข้าวเกรียบนะครับ ข้าวตังนะครับ ภายในตลาดนะครับจะมีอาคารไม้นะครับ รูปทรงเก่าๆนะครับ ร้านอาหารจะเป็นบ้านนะครับแล้วก็เปิด เป็นอาคารไม้เก่าๆนะครับดูวินเทจดูเก๋ดีครับผม ทางด้านนี้จะเป็นร้านอาหารนะครับ เป็ดพะโล้นะครับ ทางนี้จะเป็น หมูอบหมูแดงนะครับข้าวมันไก่
กาแฟโอเลี้ยงค่ะ ข้างล่างมีก๋วยเตี๋ยวนะคะ
ตลาดไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่ดู โบราณนะครับดูวินเทจดีครับผม
บ้าบิ่นค่ะ
ทางด้านนี้เป็นขนมบ้าบิ่นนะครับ
บ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนค่ะ
ทำสดๆเลยนะครับ บ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนนะครับ
กล่องละหกสิบค่ะ กล่องหนึ่ง
เดี๋ยวผมเอาบ้าบิ่นกล่องหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาจัดบ้าบิ่นกันดีกว่านะครับ
สแกนจ่ายนะคะ
ค่ะ
นี่ครับได้มาแล้วนะครับบ้าบิ่นนะครับ ทางด้านนี้จะเป็น ผัดไทยนะครับ นี่จะเป็นผัดไทยนะครับ ผัดไทยตลาดท่านานะครับ ภายในตลาดจะมีที่นั่งให้ทานอาหารด้วยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปหาอะไรมานั่งทานกันดีกว่านะครับผมเดี๋ยวไปเดินดูเรื่อยๆก่อนนะครับ ชอบบรรยากาศในตลาดนะครับ ดูเป็นอาคารไม้ เก่าๆนะครับ นี่ครับ ดูโบราณดีครับ มันดูแบบ ดูแล้วสบายตามากเลยนะครับบรรยากาศ โดยรวมของตลาดนะครับ เป็นตลาดที่ไม่ใหญ่มากนะครับ แต่ดูแบบ สบายตามากเลยนะครับ สวยครับ ทางด้านนี้จะเป็นหมี่กรอบข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับ แล้วก็หมี่กรอบธรรมดานะครับ ทางด้านนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณนะครับ นี่ครับดูแบบเป็นร้านแบบโบราณโบราณนะครับ ร้านขายของนะครับ ร้านขายของเล่น ทางด้านนี้จะเป็นร้าน กินข้าวกินเตี๋ยวนะครับ จะมีข้าวหน้าเป็ดข้าวหมูแดงหมูกรอบนะครับ ทางด้านนี้จะเป็นเมี่ยงคำนะครับ เมี่ยงคำใช้กลีบบัวนะครับเนี่ยเคยเห็นไหมครับ เป็นเมี่ยงคำนะครับแต่ใช้กลีบบัวนะครับ ทางนั้นจะเป็นหมูกรอบหมูแผ่นนะครับ เป็นหมูแผ่นนะครับ กุนเชียงแคบหมูนะครับ นครปฐมนะครับขึ้นชื่ออยู่แล้วเลยครับ เรื่องหมูเรื่องส้มโอนะครับ ของเขาดีจริงๆนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็เริ่มหิวแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาหาอะไรทานกันที่ตลาดท่านากันดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ หาอะไรมากินกันดีกว่านะครับ ไปครับ
A few moments later.
สั่งไปแล้วนะครับเป็น บะหมี่เหลืองสองก้อนนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ พี่ครับผมเอาเป็นหอยทอดหนึ่งผัดไทยหนึ่งครับ ผัดไทยธรรมดาครับผม สั่งมาแล้วนะครับเป็นผัดไทยนะครับหนึ่งแล้วก็หอยทอดหนึ่งนะครับ ได้มาแล้วนะครับผมก๋วยเตี๋ยว น้ำตกหมูนะครับ เดี๋ยวมารอผัดไทยกับหอยทอดนะครับ ได้มาอีกแล้วนะครับผมผัดไทยนะครับ ผัดไทยที่นี่ให้น้ำ อาจารย์ด้วยนะครับ full option เลยนะครับผมน่ากินมากนะครับผมผัดไทย เดี๋ยวเรามาดูหอยทอดอีกจานหนึ่งเลยครับผม ได้มาแล้วครับผมหอยทอดนะครับ น่าทานทีเดียวครับ ไปครับเดี๋ยวเรามาทานข้าวกันก่อนนะครับที่ตลาดท่านานะครับ เรียบร้อยครับ อิ่มเลยครับ หอยทอด ราคาสี่สิบบาทนะครับ ผัดไทยสี่สิบบาท ก๋วยเตี๋ยวหกสิบบาท ขนมเบื้อง ทุย ขนมบ้าบิ่นเออ ราคาหกสิบบาทนะครับ ราคารวมก็ เท่านี้ครับ ไปครับเดี๋ยวทานข้าวอิ่มแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปให้อาหารปลาริมน้ำกันนะครับ ตรงข้ามตลาดจะเป็นแม่น้ำนะครับเดี๋ยวไปให้อาหารปลากันนะครับผม ไปครับเดี๋ยวเราข้ามฝั่งไปให้อาหารปลากันดีกว่านะครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามตลาดเองครับ ไปครับ นี่ครับ จะมีที่ให้อาหารปลาเยอะเลยนะครับ นี่ครับ เอ่อซื้ออาหารปลาหน่อยครับผม เอาเป็นขนมปัง แถวหนึ่งครับแล้วก็อันนี้อันหนึ่งครับ สองอัน สี่สิบบาท โอเคครับนี่ครับ ได้มาแล้วครับ นี่ครับ เราก็มาให้ปลาทางด้านนี้ได้เลยนะครับ
อันนี้ปลาอะไรตะเพียนเหรอ
ปลาเยอะเลยครับตรงนี้เป็นปลาตะเพียนนะครับ
ใช่เหรอ
เพียนหางแดง ทางโน้นจะเป็นปลาสวายนะครับ
โอ้
ปลาเยอะทีเดียวนะครับ ไป เพียบเลยนะครับ ปลาสวายปลาตะเพียน เอาละครับ โดยรวมก็ประมาณนี้เลยครับ ตลาดท่านานะครับ ตลาดท่านาเป็นตลาดที่ไม่ใหญ่มากนะครับ อยู่ที่อำเภอนครชัยศรีนะครับ จังหวัดนครปฐมนะครับ แต่บรรยากาศนะครับ บรรยากาศสถานที่นะครับ ดูชิลมากเลยนะครับ ดูสบายตานะครับ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับ ลองมากันได้นะครับเอาละครับ ถ้าหากชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ ตลาดท่านานะครับ
ประเทศไทยนะต้อง
ยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ที่ตลาดท่านานะครับ ไว้มีโอกาสจะไปไหนจะมีคลิปอะไรมาให้ชม รอติดตามชมนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ